ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังจันทร์ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน 2567 ภายใต้การบริหารงานของนางพีชานิกา ชัยปทุม วันที่ 7 มิถุนายน 2567 นางพีชานิกา ชัยปทุม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านค่าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังจันทร์ นำบุคลากรเข้าร่วมประชุมผู้บริหาร ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระยอง ประจำเดือนมิถุนายน 2567 ครั้งที่ 4 โดยมีนายวิรัต ภัทรบูชา รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง วันที่ 7 มิถุนายน 2567 นางพีชานิกา ชัยปทุม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านค่าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังจันทร์ พร้อมด้วยนางสาวศรีสุดาวรรณ บูรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมพิธีรับมอบแผ่นธรรมนาวาวัง ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง วันที่ 10 มิถุนายน 2567 นางพีชานิกา ชัยปทุม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านค่าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังจันทร์ และนางสาวสุชาดา พานิช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมสรุปผลการดำเนินงาน การทดสอบทางการศึกษานอกระบบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายเสกสรร รัตน์จินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 มิถุนายน 2567 นางสาวปิยนุช แยงคำ ครูอาสาสมัคร และนางสาวสุชาดา พานิช ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการประชุมปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผล และบรรณาธิการข้อสอบกลางภาค ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายเสกสรร รัตน์จินดามุข ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ 18-19 มิถุนายน 2567 นางสาวรัชนี มัทรัตน์ ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการสร้างระบบความคิดปลูกจิตวิทยาศาสตร์ กิจกรรมประชุมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมกระบวนการการจัดการเรียนรู้ การจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครูกศน.ภาคตะวันออก ณ ห้องประชุมพัฒนวิทย์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว วันที่ 25 มิถุนายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังจันทร์ พร้อมด้วยบุคลากร ต้อนรับคณะกรรมการดำเนินการประเมินคัดเลือกสกร.ระดับตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.ระดับตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 27 มิถุนายน 2567 นางสาวรัชนี มัทรัตน์ ครูกศน.ตำบล ดำเนินโครงการจิตอาสาสกร.เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีดาบตำรวจธีรุต ขุนเจริญ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษา ณ สกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง และสรช.ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 30 มิถุนายน 2567 นางสาวสุชาดา พานิช ครูกศน.ตำบล ดำเนินโครงการประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โดยมีนายวิจิตร ภาพลงาม นายอำเภอวังจันทร์ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ณ ที่ว่าการอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นางนลินรัตน์ คุดน้อย ครูกศน.ตำบล ดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่าน เสริมการเรียนรู้ โดยมีนางสาวปิยนุช แยงคำ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน นิเทศการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลพงตาเอี่ยม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นางสาวศรีสุดาวรรณ บูรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอวังจันทร์ รับฟังข้อราชการต่างๆ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 นางสาวปิยนุช แยงคำ ครูอาสาสมัครนอกโรงเรียน ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนทางด้านวิชาการ เพื่อเป็นการสอนเสริมในรายวิชาคณิตศาสตร์ ให้กับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ ณ โรงเรียนวังจันทร์วิทยาคม อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 นางพีชานิกา ชัยปทุม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านค่าย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.อำเภอวังจันทร์ พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการประชุมบุคลากร สกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 เพื่อทำความเข้าใจ และวางแผนการดำเนินงานในปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 นายสมเกียรติ ว่องเกียรติคุณ ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ดำเนินโครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ณ ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ ตำบลป่ายุบใน อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 11 กรกฎาคม 2567 นายมนัสศักดิ์ แป้นแก้ว ครูกศน.ตำบล ดำเนินโครงการพัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำให้กับนักศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะความเป็นผู้นำ กล้าคิด กล้าแสดงออก และมีศักยภาพในด้านความรู้ คุณธรรม จริยธรรม โดยมีนายสมพร วงศ์ประดิษฐ์ นายกอบต.ชุมแสง เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษา ณ สกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังจันทร์ ดำเนินการจัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์กลางภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ สกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ สกร.ระดับตำบลทั้ง 4 แห่ง และสรช.ตำบลชุมแสง วันที่ 19 กรกฎาคม 2567 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอวังจันทร์ นำนักศึกษาเข้าร่วมแห่เทียนจำนำพรรษา ประจำปี 2567 เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ณ ตำบลชุมแสง ตำบลวังจันทร์ และตำบลป่ายุบใน ระหว่างวันที่ 18-19 กรกฎาคม 2567 นางสาวศรีสุดาวรรณ บูรณธัญญะ บรรณารักษ์ปฏิบัติการ เข้าร่วมโครงการอบรมบุคลากรเพื่อพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ให้กับบุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำภาคกลางและภาคตะวันออก ภายใต้โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน ณ โรงแรมแกรนด์ราชพฤกษ์ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังจันทร์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ